หรือยัง หนึ่งสอง เนี่ยครับไปเลยครับเหยียบเลยครับเหยียบเลยครับแจกออกเลยครับแจกออกเลยแจกออกเลยแจกออกเลยเหยียบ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 แจมไม่สนใจยายเลยแจมไม่สนใจเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หยุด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 ความวุ่นวายเกิดขึ้นนะ ความวุ่นวายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เอาใหม่ งงทั้งผู้ปกครองงงทั้งนักเรียน เวลา ไม่ได้ครับต้องไปใส่ใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่เลยผมพับแผ่ฟ้าด้วยนะบาทนี้นะครับ อ่าวางเลยครับวางเลยครับ อ้าว อนุโลมถ้ามันล็อกข้างหลังไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ให้ใส่ทั้งสองทั้งสองข้างนะ คันเบาคันเบาภาษาคือสองเต่านะครับ <laughs> โอเคไหมครับ โอเคนะครับโอเค ไปเลยครับไปเลยใส่ใส่สองใส่เอาช่วยกันใส่เอาถ่ายรูปไปด้วยนะครับปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งเร็วไปเลยสิ ไปเอาเลยพี่ เอาใส่ใส่ใส่เสื้อในใส่ช่วยกันแต่งช่วยกันแต่งตัวไปเอายกว่าไงยกยกเร็วเร็วเร็วคนต่อไปคนต่อไป คนต่อไปช่วยกันแต่งไป ย้ายเสื้อในย้ายเสื้อในหลุดย้ายเสื้อในหลุด อ่ะ แม่โยมแม่โยม แม่โยมแม่โยมพวกไง โอ้ยพวกไก่ตัวเป็นสิวใส่หน่อยมา